หมากัดรองเท้าเสียยับเยินไปหมด นะก็ยังพอใส่ใช้งานได้นะทำงานในวัดเดินเดินไปก็ยังพอได้อยู่ แต่จริงๆก็ชอบใส่คู่นี้มากกว่า ท่านทั้งหลายเห็นรองเท้าวันนี้ก็นึกถึง ปล่อยเด็กๆกลับบ้านแล้วสวดมนต์เสร็จก็บอกกลับบ้านนะลูกนะกลับได้แล้วเด็กบางคนบอกว่าให้ผมกลับบ้านเคยถามไหมครับว่าผมอยากกลับบ้านไหม สะดุดเหมือนกันนะเอ้ายังไงลูกแล้วทำไมถึงบอกว่าไม่อยากกลับบ้าน พ่อผมเปลี่ยนรองเท้าบ่อยมากแม่ผมก็เปลี่ยนรองเท้าบ่อยมาก ยังไงลูกไหนลองเล่าให้ฟังสิลูก พ่อเปลี่ยนแม่ บอกว่าพ่อเนี่ย ไม่สามารถเดินกับแม่คนนี้ได้หรอกลูกเพราะแม่เหมือนรองเท้าที่กัดเท้าพ่อ นิสัยแม่ไปกับพ่อไม่ได้ แม่ก็บอกเหมือนกันว่ารองพ่อก็เหมือนรองเท้าลูก ใส่ไปก็กัดก็ไปกับพ่อไม่ได้และตอนนี้ผมเห็นพ่อเนี่ยเปลี่ยนรองเท้าคือเปลี่ยนผู้หญิงมาสี่คนแล้วเท่าที่ผมเห็นแม่ก็เปลี่ยนมาสามคนแล้วเมื่อไรพ่อกับแม่ผมจะเจอรองเท้าที่มันใช่มันจะมีคู่ไหนไหมครับพระอาจารย์ที่ ในโลกนี้มันจะมีรองเท้าคู่ไหนที่ใส่แรกๆแล้วมันจะไม่ ไม่กัดเท้า เด็กเขาก็เข้าใจพูดนะเป็นเด็กโตนะเขาบอกว่าผมเชื่อเลยว่าแม่กับพ่อจะไม่มีทางเจอรองเท้าที่มันไม่กัดเท้า เราก็นึกต่อเออใช่ นะการใช้ชีวิตคู่อาตมาก็ไม่ไม่ได้เก่งนะไม่ไม่เคยมีชีวิตคู่มาก่อนก็ไม่รู้ก็มีอยู่เนี่ยคู่สองคู่นี่แหละ ที่ใช้ใช้อยู่ ก็นึกเหมือนกันว่า เหมือนที่เด็กว่านะว่าแล้วมันจะมีรองเท้าคู่ไหนบ้างล่ะที่มันไม่กัดเท้าเรา นะมันคงจะต้องฝึกค่อยๆเรียนรู้ไปกับรองเท้าคู่นั้นๆนะตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราใช้รองเท้าคู่มาเนี่ยนับคู่ไม่ถ้วน แต่มันก็กัดเท้าเราในช่วงแรกๆทุกคู่เลยแต่พอสักสักพักหนึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกถูกชะตากับรองเท้าคู่นั้นๆได้ และมันก็สามารถไปกันได้จนเรารู้สึกชอบมันจนมันขาดแล้วเรายังรู้สึกโอ้โหอยากซ่อมอยากใส่มันไปเรื่อยๆเพราะมันถูกชะตากับเรามันเข้ากับเราดีแต่ตอนแรกๆมันก็ไปด้วยกันไม่ค่อยจะได้ งั้นช่วงแรกๆเนี่ยท่านมันเป็นช่วงที่อาตมาเชื่อว่าชีวิตคู่เนี่ยมันต้องฝ่าฟันอะไรเยอะกว่าจะมาเป็นผู้เฒ่าผู้แก่มาเป็นย่าเป็นตาเป็นปู่เป็นยาย นะก็ก็คงจะต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆและการเรียนรู้นี่คงจะเป็นอะไรที่หนักหนาพอสมควร แล้วก็ต้องค่อยถ้อยทีถ้อยอาศัยเพราะว่าเราต้องเชื่อว่าเมื่อต่อให้ไปเปลี่ยนคู่ใหม่สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ต้องกัดเท้ามันต้องลองเดินกันทุกอย่างมันคงไม่มีอะไรที่ที่เรียกว่าทำแล้วโดยที่ไม่ต้องลงทุน นะโดยที่ไม่ต้องลงทุนให้มันเกิดความรู้สึกว่า เราจะต้องไม่เจ็บมันคงเป็นไปไม่ได้มันต้องมีการลองผิดลองถูกกับการเดินเข้าไปในชีวิตของคนหนึ่งคนแน่นอน แต่เจ็บนั้นมันจะทำให้เรา ได้เรียนรู้นิสัยเขาเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันไปได้ แหมพูดมันเก่งเหลือเกินนะเรื่องชีวิตคู่ไม่ได้เก่งเลยไม่เคยมีชีวิตคู่มาก่อน ก็มีอยู่สองสามคู่ที่ว่านี่แหละ เอาฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ให้กำลังใจนะว่า ต้องทนนะต้องอดทนแล้วก็มีทักษะพอสมควรต้องเรียนรู้อะไรกันหลายๆอย่างทีเดียว งั้นไม่มีรองเท้าคู่ไหนวันนี้จำแค่ประโยคสั้นๆพอไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ใส่แล้วมันจะไม่กัดเท้าเรา มันต้องกัดเท้าเรา บ้างแน่นอนแต่ต้องผ่านจุดนั้นไปให้ได้แล้วจะเจอจุดที่มันรู้สึกสบายเท้า นะเหมือนอาตมาเนี่ยถ้าลองจินตนาการว่าตาบอดเนี่ยสักวันอาตมาเนี่ยอาจจะตาบอดนะ แล้วก็ ถ้าต้องมาเย็บโดยที่ไม่มีลูกตาเนี่ยจะทำยังไงนะก็ลองฝึกฝึกดูบางคืนก็เดินหลับตาเดินดูที่ว่าจะเดินได้ไหมมันก็ต้องฝึกต้องชนโน่นชนนี่ต้องฝึก งั้นชีวิตคู่การใช้ชีวิตครอบครัวคงจะมีรายละเอียดเยอะเพราะอาตมาก็ไม่เคยเป็นก็เป็นกำลังใจให้ชีวิตคู่ทุกคู่ก็แล้วกัน อาตมาก็จะซ่อมคู่นี้แล้วก็จะไปด้วยกันให้ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไปด้วยกันได้นะกับคู่นี้ถ้าหากว่ามันไม่มีจริงๆมันก็คงจะไปนะขออภัยนะที่ยกขึ้นมา ก็มันคงจะไปด้วยกันได้แหละ นะถ้า รู้จักใช้อาจจะไม่เหมือนกันนิสัยอาจจะต่างกันแต่ไปด้วยกันได้ก็ขอเป็นกำลังใจ กับการใช้ชีวิตของทุกๆท่านเจริญพร ใช้ได้แล้ว แข็งแรง